มีข่าวออกมานะครับว่านักธุรกิจชาวซาอุดิอาระเบียอยากที่จะซื้อสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากๆแต่ติดที่ตระกูลเกลเซอร์เนี่ยตั้งไว้แพงหูฉี่เดี๋ยวไปฟังกันว่าตัวเลขอยู่ที่เท่าไหร่นะครับตอนนี้นะครับทางเดอะมิลเลอร์นะครับได้รายงานว่านักธุรกิจชาวซาอุดิอาระเบียที่ชื่อว่าตูกีอัลชีดนะครับมีความกระหายที่จะฮุบสโมสรแมนยูสุดๆครับแต่ตระกูลเกลเซอร์เนี่ยโอ้โหตั้งไว้แพงหูฉี่ครับตอนนั้นพวกเขาเนี่ยซื้อแมนยูมาเพียงแค่เจ็ดร้อยเก้าสิบล้านปอนด์หรือราวๆ สามหมื่นสี่พัน ล้านบาทนะครับตอนนี้เนี่ยมูลค่าของแมนยูเนี่ยพุ่งสูงขึ้นเป็น สองพัน ล้านปอนด์หรือ แปดหมื่นแปดพัน ล้านบาททีนี้เองถ้าจะขายเนี่ยเกลเซอร์ต้องเอากำไรแบบมหาศาลครับซึ่งทางมิลเลอร์เนี่ยบอกว่าตระกูลเกลเซอร์นะครับพร้อมที่จะขายแมนยูหากได้รับค่าตอบแทน ห้าพัน ล้านปอนด์หรือ สองแสนสองหมื่น ล้านบาทครับแต่ถึงกระนั้นยังไม่มีความชัดเจนว่าตระกูลเกลเซอร์เนี่ยจะยอมขายแมนยูทิ้งจริงหรือเปล่าอันนี้ต้องรอดูกันเลยครับว่าเกลเซอร์จะยอมปล่อยแมนยูหรือเปล่าแฟนผีเองก็อยากเห็นที่เจ้าของนั้นจะเปลี่ยนมือเพื่อที่จะมีอะไรดีขึ้นให้มากกว่านี้ครับเดี๋ยวรอดูกันเลยครับว่าแมนยูจะได้เปลี่ยนเจ้าของหรือเปล่านะครับ